สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับชาวแฟนเพจทุกๆท่านนะครับที่ติดตามโรงคั่วอยู่ณตอนนี้นะครับ วันนี้นะครับเรามาพบกัน ตอนเช้าๆบรรยากาศเย็นๆสบายๆนะครับ บริเวณริมน้ำนะครับเป็น coffee shop ด้านหลังโรงคั่วกาแฟนะฮะก็วันนี้เป็นวันที่ สาม กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ก็เราจะพามาชมบรรยากาศเขียวๆนะครับบรรยากาศแบบเย็นสบายมีสายหมอกนะครับมีฝนปรอยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับไปเยี่ยมชมนะครับบรรยากาศโดยรอบๆของโรงคั่วนะฮะเพราะว่าตอนนี้เราปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงหลายๆมุมนะครับเดี๋ยวตามผมมานะครับ ครับ นะครับโต๊ะช่วงนี้นะครับเป็น บริเวณ รอบๆของโรงคั่วกาแฟนะครับหลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนนะฮะตอนนี้บรรยากาศเย็นชุ่มฉ่ำมากนะครับอุณหภูมิก็อยู่ประมาณสัก ยี่สิบ องศานะฮะ โซนนี้เราจะปลูกข้าวนะครับ สังเกตว่าโอ้ข้าวเขียวชอุ่มนะครับ นาข้าวนี่อยู่ข้างๆกับร้านกาแฟนะฮะนะครับถ้าท่านนั่งจิบกาแฟตรงนี้ท่านก็จะมองเห็น นะครับอยู่ใกล้แม่น้ำนะครับ บริเวณรอบๆก็จะเป็น ไม้ผลนะครับ เราปลูกเป็นเกษตรผสมผสานนะฮะ มีทั้งกล้วยกระท้อนแก้วมังกรนะครับ แล้วก็พื้นที่ทั้งหมดนี้เราก็จะลงกาแฟนะครับ ทั้ง สองพัน เลยนะครับนอกจากจะมีข้าวมีพืชผักแล้วก็ยังมีปลาที่เราเลี้ยงไว้ในบ่อนะครับ สุดยอดครับทุกท่านบรรยากาศตอนนี้นะครับจิบกาแฟไปมองสายน้ำภูเขานะครับเห็นนาข้าวเขียวๆนะครับ รู้สึกว่าอืม เดี๋ยวประมาณสักพฤศจิกานะครับเราก็จะเริ่มเกี่ยวได้ละนะครับข้าวที่ทุกท่านได้ทานกันนะครับเราก็จะปลูกเองนะครับ มาที่นี่รับประกันว่าพืชผักผลไม้ทุกอย่างปลอดสารนะครับ เดี๋ยวนะครับจากตรงนี้ไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไป เยี่ยมชมแปลงเกษตรด้านหน้าที่เรียกว่าถนนปลอดสารนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้โพสต์ไว้ใน Facebook หรือว่า YouTube นะครับเพราะว่าช่วง High Season นี้เราจะเปิดถนนปลอดสารนะครับจะเป็นวิถีชีวิตเกษตรกรชาวบ้านที่ปลูกผักปลูกทุกอย่างนะครับริม ถนนก่อนเข้าโรงคั่วกาแฟนะครับด้านซ้ายเป็นอ่างเก็บน้ำด้านขวาเป็นแปลงเกษตร นะฮะแล้วช่วง High Season ทุกท่านก็จะเอาพืชผักผลไม้นะครับมาวางขายอยู่หน้าแปลงนะครับทุกท่านก็สามารถที่จะจอดซื้อได้เลยนะครับ ราคาถูกครับที่สำคัญคือปลอดภัยได้สุขภาพด้วยนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมโซนปากทางเข้าโรงคั่วหรือว่าถนนปลอดสาร ครับผม ตรงนี้นะครับจะเป็นถนนนะครับเป็นปากทางเข้าโรงคั่วกาแฟนะครับ อย่างที่บอกนะครับถนนเส้นนี้นะครับเรามีแพลนกับชาวบ้านว่าจะทำเป็นถนน ปลอดสารนะครับก็คือว่าถนนเส้นนี้ทั้งเส้นนะครับจะทำเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับ ตรงนี้นะครับเราจะมีทั้งพืชผักผลไม้นะครับที่ชาวบ้านได้ปลูกตลอดแนวนะครับระยะทางประมาณห้าร้อย เมตรนะครับส่วนด้านซ้ายนี่นะครับจะเป็นอ่างเก็บน้ำธรรมชาตินะครับชื่อว่าอ่างเก็บน้ำห้วยกระบอกนะครับ น้ำตรงนี้ใช้ทั้งปีนะครับเพราะฉะนั้นเราจะดึงน้ำตรงนี้มาใช้ประโยชน์นะครับเอามาทำเกษตรนะครับสังเกตฝั่งนี้นะครับ ก็จะเห็นแปลงเกษตรของชาวบ้านนะครับมีทั้งข้าวโพดมะละกอนะครับ พวกผักต่างๆนะครับกันตะวันนะครับนอกจากปลูกแล้วได้ขายได้กินได้ใช้แล้วนะครับก็ยังถือว่าเป็นการ ได้เป็นโมเดลเป็นแปลงโมเดลสำหรับการศึกษาดูงานด้วยนะฮะ นะครับ ตรงนี้ส่วนใหญ่นะครับชาวบ้านก็จะเป็นชาวบ้านของ บ้านไทยสามัคคีนะครับซึ่งที่ตรงนี้นะครับทางอบต.นะครับได้จัดสรร นะครับคนละสองไร่นะครับเพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์ทำกินนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แปลงเกษตรของป้าสอนนะครับ แปลงนี้มีเนื้อที่ประมาณสองไร่กว่าๆนะครับ ก็ป้าสอนเองก็ได้ปลูกพืชผักนานาชนิดเลยนะครับ ตรงนี้เป็นผักสลัดนะครับ มีทั้งสลัดคะน้านะครับ มีพืชระยะอายุสั้นและอายุยาวสลับกันไปนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับป้าสอนกันนะฮะ ป้าสวัสดีครับ อ่าป้าชื่อป้าสอนใช่ไหม
ส่วนจ้ะ
อ๋อป้าส่วนโอ้ยตายแล้วตายแล้วเรียกเรียกป้าสอน <laughs> อ่าป้าส่วนวันนี้ป้าส่วนตัดผัก ผักสลัดใช่ไหมฮะ
จ้ะใบแดงจ้ะ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวนะสักครู่นะครับ อ่าผักสลัดใบแดง อันนี้ไปส่งที่ไหนครับป้า
อันนี้เขาโทรสั่งตัดไปให้เขาเดี๋ยวเขามารับที่นี่
อ๋อมารับที่นี่เลย ส่วนใหญ่เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ไหน
กรุงเทพจ้ะ
กรุงเทพเลยเหรอฮะ
จากกรุงเทพโคราช
อ๋อโอ้โหผักป้างามมากเลยอันนี้ปลอดสารทั้งหมด
ปลอดสาร
อ๋อใช้ปุ๋ยชีวภาพหมดเลย นะครับ อ่าโรงคั่วเองก็ยังได้อุดหนุนป้าส่วนด้วยนะครับโอ้โหลูกค้าชอบมากบอกว่าผักของป้าสดมาก อร่อยมากเลย อ่ามีอะไรบ้างครับป้าแปลงนี้
มี ใบแดง มีฟินเล่
ครับ ครับ
ผักชี
โอ้โห
สลัดแก้ว
ครับ
คอสใหญ่
โอ้
baby cos แล้วก็ red oak green oak
โอ้โห มัน
คะน้าฮ่องกง
มีคะน้าด้วย
ผักบุ้ง ขึ้นฉ่าย
ต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชี
วันก่อนได้กินแตงแตงกวาโอ้โหสุดยอดกรอบอร่อย
จ้ะ กรอบหวาน
มีถั่วด้วย
มีถั่วด้วยถั่วฝักยาว
โอ้ถั่วป้าหากินยากมากเลยอะไม่เคยเห็น
จ้ะ
เออเออเออโอเคตรงนั้นเป็นโรงเรือนเหรอฮะ
ตรงนั้นเป็นโรงเรือนเพาะชำ
ไว้ไล้เอาไว้ล้างไว้ล้างผักเพาะชำ
ไม่ใช่ตรงนั้นเพาะชำจ้ะ
อ๋อโซนโน้นมีปลูกแก่นตะวันด้วย
แก่นตะวันค่ะ
อ๋อแสดงว่าผักที่ปลูกทั้งหมดเนี่ย มันสามารถสลับกันเก็บเก็บได้ทั้งทั้งเดือนเลย
จ้ะ
อ๋อ
หมุนเวียนปลูก
หมุนเวียนทั้งเดือนเลย
ใช่
โอ้โหสุดยอดเลยครับอันนี้ครอบครัวคือมีอาชีพนี้เป็นหลัก สุดยอดสุดยอด อืมอันนั้นลุงเหรอฮะ
จ้ะ
อ๋อกำลังทำแปลงขึ้นแปลงใหม่
กับกระปลูกมะเขือ
ปลูกมะเขือโอ้โหสุดยอดเลย
ผักหลายๆอย่าง
รายรายได้ตรงนี้เฉลี่ยต่อเดือนนะป้าประมาณเท่าไหร่
ประมาณเท่าไหร่
ประมาณเท่าไหร่
ต่อเดือน
ต่อเดือน คืออยู่สบายๆล่ะ
สองหมื่นสองหมื่นห้า
อ๋อเฉลี่ยประมาณสองหมื่นห้าโอ้โหอยู่ต่างจังหวัดนี้ถือว่า นะอยู่ได้นะถ้าไม่มีหนี้มีสินนะป้าเนาะโอ้สบายสบาย โอ้สวยมากสวยมาก เอ่อพอดีผมคุยกับแปลงอื่นด้วย ว่าเดี๋ยวช่วง high season ปลายฝนต้นหนาวตุลานะ เราจะ ทำซุ้มหน้าแปลงนะครับ ทุกแปลงจะมีซุ้มมีซุ้มมีซุ้มแล้วพืชผักที่เราปลูกเนี่ยเอามาวางขายหน้าซุ้มเลยเป็นสีสันแล้วก็ผมคุยกับนายกอบตสมบูรณ์นะฮะ ก็คือเส้นเนี้ยจะทำให้เป็นโมเดลเรื่องถนนปลอดสารระยะทางห้าร้อยเมตรเนี่ยนะครับแล้วก็จะเป็นที่ศึกษาดูงานเด็กๆรุ่นใหม่ก็ จะได้มาเที่ยวชมว่าเออการทำเกษตรผสมผสานแล้วมันมีรายได้ นะครับโอ้เป็นยังไง เนาะก็ ขอความร่วมมือป้าด้วยนะครับแล้วก็หน้าแปลงทุกแปลงทุกคนก็ จะทำอย่างเงี้ย นะครับมีพริกมี มันสำปะอ่ามันอะไรมันเทศใช่ไหม
มันเทศ
อ่ามันเทศของลุง ลุงเหลียวอ่านะมันมันเทศมันญี่ปุ่นนะครับมันมีความหลากหลายถนนทั้งเส้นเนี่ยอีกหน่อยมันจะเป็นเหมือน ตลาดชุมชนนะแต่ตลาดตลาดของเราเนี่ย จะมีแปลงผัก อ่าตัดตัดแล้ววางขายเลยจะไม่เหมือนตลาดในเมืองเนาะป้าเนาะโอเคเดี๋ยวผมไปคุยกับคุณลุงนะครับขอบคุณมากนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปไปชมแปลงที่ลุงกำลังเตรียมแปลงไว้นะครับเพื่อที่จะปลูกมะเขือ นะครับมะเขืออ่าเดี๋ยวตามผมมาครับ อ่าเดี๋ยวเราจะ มาเยี่ยมชมแปลงปลูกนะครับที่ ลุงเขากำลังเตรียมแปลงไว้อยู่ อาจจะเรียกลุงก็ไม่ได้หน้ายังเด็กอยู่ พี่สวัสดีครับ อันนี้กำลังเตรียมแปลงปลูกมะเขือแล้วฮะ อ๋อ อ๋อเราเราขึ้นเป็นร่องเลยใช่ไหมครับ อืมอืม ฝั่งโน้นเป็นแปลงถั่ว โอ้โห ถือว่าพื้นที่ตรงนี้ใช้คุ้มมากเลยเนาะ สองไร่กว่าลุงเนาะ
สองไร่
อ่าสองไร่สองไร่
สามไร่แบ่ง
อ๋อแบ่งให้เพื่อนบ้านด้วยแบ่งให้ญาติกันทำ โอ้โห สองไร่แต่ว่าปลูกได้ขนาดนี้ รายได้ขนาดนี้ถือว่า สุดยอดแล้วฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะช่วยโปรโมทให้นะครับ อ่าลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาจะได้แวะมาอุดหนุนเนาะได้กินของดีของปลอดภัยแล้วก็ราคา ถูกมาก นี่ตรงจากชาวบ้านเลยนะครับไม่ต้องไปผ่านพ่อค้าคนกลาง นะครับ อ๋อนั่นป้ากำลังล้างผัก อ๋อเตรียมส่ง เอ๊ะ
เขาแบ่งพื้นที่ให้
อ๋อแบ่งให้แกทำด้วย
ตอนนั้นโครงการ โครงการนั้นนี่ที่เขาลงมาเนี่ย
อ่า อันนี้โครงการนี้ นายกเขาจัดสรรให้ ใช่ไหมครับ แล้วน้ำนี่ทุกคนดึงน้ำจากจากห้วยกระบอกขึ้นมาใช้หมดเลย
ครับ
อ๋อ อ๋อนี่มีคนกรุงเทพมารับเลยเห็นเจ้าสวนบอก
ครับ
โอ้มารับหน้าแปลงเลยเหรอ โอ้แล้วใครใครทำตลาดให้แล้วเขารู้จักรู้จักเราได้ไง
รับหน้า เขา เขาอยู่ในบ้านไทยสามัคคีเนี่ย
อ๋อก็แนะนำกันมาโอ้โหนี่ถือว่าคนกรุงเทพ ได้กินได้ใช้ตรงเลยนะเนี่ย
ก็คนก็คนในหมู่บ้านเรานี่แหละเขา
ไม่ต้อง
เอาพักจาก เราไปเข้าไปขายในกรุงเทพ
อ๋อโอ้โหได้ช่วยกันเนาะ
ครับ
อืมอืมอืมโอเคดีมากดีมาก
ทำตลาดในพื้นที่
อ๋อแล้วก็เอาผักจากชาวบ้านไปขายที่โน่นแสดงว่าเขามีแผงอยู่ที่โน่นแล้ว
มีมีครับ
อ๋อโอ้โหดีมากเลยโอ้ถ้าถ้าคนไทยได้ เนาะได้คิดแบบนี้ทำแบบนี้นะ ไม่มีหนี้อ่ะผมว่านะ เออ เศรษฐกิจไทยก็ดีด้วยนะครับ โอเคงั้นผมไม่รบกวนคุณลุงแล้วขอบคุณมากอ่ะเดี๋ยวลุงเตรียมแปลงต่อครับขอบคุณครับ โอ้โหอันนี้เป็นอันนี้เป็นโรงเรือนนะครับ เป็นโรงเรือนสำหรับเพาะกล้าแล้วก็คัดแยกผัก โอ้สวยจังเลย อืม ใครได้กินผักที่นี่นะครับรับรองว่า ไม่อยากจะบรรยายมันสุดยอดกรอบหวานอร่อยแล้วไม่ขมด้วยเนาะเป็นผักสลัดออร์แกนิกที่ปลูกกับดินนะครับ เอ่อรสชาติดีกว่าเก็บไว้ได้นานกว่าผักที่ปลูกแบบไฮโดรโปนิกด้วย เนาะและที่สำคัญคือปลอดสารนี่ถ้าทำเป็นสลัดนะสุดยอดเลยนะครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเบ๊ะจ้ะ
พี่เบ๊ะอ๋อพี่เบ๊ะพี่เบ๊ะอยู่ตรงนี้ประจำเลย
จ้ะก็อยู่นี่แต่บ้านอยู่ในไทย
อ๋อ อ๋ออยู่ไทยสามัคคีโอ้ตรงนั้นเป็นเรือนเพาะกล้าใช่ไหมพี่เบ๊ะ อ๋องั้นงั้นงั้นเดี๋ยวไปดูเรือนเพาะกล้าผักสลัดออร์แกนิกหน่อย อ่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นเพาะกล้าผักสลัด อ่ามีหลากหลายมากมี Red Oak Green Oak นะครับสลัดแก้วโบแดงนะฮะ อ่าผมอยากจะบอกทุกท่านนิดนึงว่าผักสลัดออร์แกนิกที่วังน้ำเขียวนะครับ รสชาติดีมากและอีกอย่างหนึ่ง เราปลูกกับดินนะครับ แล้วก็เน้นแบบปลอดสารหรือว่าออร์แกนิก นะครับยาเคมีนี่เราจะไม่ใช้เลยนะครับเพราะฉะนั้นธาตุอาหารในดินเนี่ยเยอะกว่า นะครับรสชาติก็จะดีกว่าปลูก แบบไฮโดรโปนิกหรือปลูกกับน้ำนะครับระยะเวลาการเก็บก็เก็บได้นานกว่านะครับ สองถึงสาม เท่าเลยนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปดู แปลงผักของเด็กหนุ่ม กับเด็กสาวไฟแรงนะครับเพิ่งเรียนจบมานะครับเขา มา ลงมือทำเกษตรที่นี่นะครับเนื้อที่ประมาณสิบไร่เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวตามผมมาครับ อ่าตรงนี้นะครับจะเป็นแปลงผักสลัดออร์แกนิกของน้องบอยกับน้องแขกนะครับเป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับอ่ารู้สึกว่าเพิ่งจะเรียนจบมาด้วยนะฮะ จบทางด้านเกษตรโดยตรงครับอีกคนหนึ่งรู้สึกว่าจะจบจากจุฬาด้วยนะฮะตอนนี้เขาสองคนตัดสินใจออกมาทำเกษตรนะครับ แต่ตรงนี้นะครับเป็นเกษตรเชิงเหมือนเด็กรุ่นใหม่มาทำนะครับเราเอานวัตกรรมใหม่ๆเข้ามา ผสมผสานนะครับ เรียกว่าเป็นเกษตรแนวใหม่เลยนะฮะตรงนี้ปลูกเป็น ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับสังเกตว่าโอ้โหผักจะงามมาก ครับตอนนี้ คนงานกำลังถอนหญ้านะครับ เราไม่ใช้ยาเคมีเลยนะครับแต่ว่า ใช้คนนะครับใช้แรงงานคน ตอนนี้กำลังถอนหญ้านะครับ โอ้โหผักนี่หลากหลายมากนะฮะ ทั้ง Green Oak Red Oak Cos นะครับ เนื้อที่ประมาณสิบไร่นะครับ รู้สึกว่าน้องเขาจะปลูกหมุนเวียนนะครับ แบ่งแปลงเป็นโซนนะครับ โซนด้านโน้นโอ้สุดยอดครับ Red Oak โบแดงนะครับ ตรงนี้นะครับน้องเขามีตลาดส่ง นะครับจะมีพ่อค้าแม่ค้ามา รับซื้อถึงหน้าแปลงเลยนะครับ ไม่อยากจะพูดว่ารายได้ต่อเดือน ประมาณเท่าไหร่นะครับ ดูสิครับกว่าจะได้ผักหนึ่งกิโลนะครับ ต้องใช้เวลาในการเพาะ นะครับเสร็จแล้วต้องมาลงแปลงนะครับต้องคอยดูแล ครับ หญ้าก็ต้องใช้แรงงานคนถอน ครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับน้องเขาหน่อย น้องชื่ออะไรนะ ชื่อเล่นชื่ออะไร น้องต้อมอ่ะน้องต้อมช่วยช่วยน้องบอยอยู่ ช่วยประจำเลยใช่ไหมเป็นญาติกันหรือเปล่า
ไม่ครับเป็นคนงาน
ออกเป็นคนงานเหรอโอ้โหน้องต้อมสุดหล่ออันนี้กำลังทำอะไรกันอยู่
กำลังถอนหญ้า
ถอนหญ้าอ๋อไอ้ผ้านี่คลุมเพราะอะไร
ก็ ทำให้หญ้า
หญ้าน้อยลง
งอกช้าน้อยลงครับ
อ๋อระยะเวลาในการเพาะกล้าผักประมาณกี่วัน
สิบห้าวันครับ
สิบห้าวันสิบห้าวันแล้วมาลงแปลงได้เลย
ใช่ครับ
อ๋อ แสดงว่าเนื้อที่ตรงนี้น้องบอยเขา เขาวางแปลนว่า โซนนี้ปลูกอะไรโซนนั้นปลูกอะไรสลับกันใช่ไหม
ผักหมุนเวียนครับ
ผักหมุนเวียน อ๋อ
มีผักต้องได้ตัดทุกวัน
ตัดทุกวันมีรายได้ทุกวันแล้วมีพ่อค้าแม่ค้ามารับเลยไหม
ก็มีมาครับ
อ๋อ อ๋อคือมีเจ้าประจำดิวไว้เลย
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดผักงามมาก อันนี้เนื้อที่สิบไร่เนาะ
ครับสิบไร่
ใช้แรงงานประมาณกี่คน อันนี้โอ้หกคน โอ้แสดงว่ามีไลฟ์ทำทั้งวันเลย
ใช่ครับ
อืมหน้าฝนจะลำบากนิดนึงนะครับ อ๋อเห็นไหมครับเพื่อนๆโอ้กว่าจะได้ผักแต่ละกอนะครับ อ่าต้องใช้ทั้งแรงงานคนนะครับใช้ ใช้แรงใจด้วยนะครับ โอเคด้านโน้นนะครับโอ้งามมากเป็น Green Oak Red Oak ใช่ไหมครับแล้วก็โบแดงน้องต้อมพาพี่เดินชมนิดนึง โอ้สุดยอดสุดยอด อือหือ โอ้งามมาก ผักนี่กินได้เลยนะเนี่ยนะโอ้ทานได้เลยพี่เด็ดชิมสักยอดได้ไหม โอ้ อือหือ ไม่ขมด้วย โอ้นี่ทำสลัดสุดยอดเลยนะเนี่ยจัดจานก็ได้โอ้โบแดงสวยมากครับ เดี๋ยวตัดไปส่งโรงคั่วด้วยนะ โอเคอันนี้เป็นคอสนะครับ คอส อืมเนาะน้องต้อมเป็นหัวหน้าแรงงานที่นี่ดูแลแทนน้องบอย โอเค โอเคครับ อ่าเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราเข้าไปโรงคั่วกาแฟต่อนะครับขอบคุณน้องต้อมมาก อ่านะครับหลังจากที่พาทุกท่านไปเยี่ยมชมถนนปลอดสารระยะทางประมาณห้าร้อยเมตรนะครับอ่าแปลงสุดท้ายก็คือแปลงของโรงคั่วกาแฟนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพามาดูโมเดลว่าที่ผมทำไว้เป็นยังไงนะครับอ่าตรงนี้นะครับเราปลูกกาแฟอาราบิก้านะครับโอ้ตอนนี้กำลังออก ออกผลสะพรั่งเลยนะฮะ สลับกับต้นกล้วยนะครับเพราะว่าอาราบิก้าชอบแดดรำไร ฉะนั้นไม้ที่ โตเร็วนะครับแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ก็คือกล้วยนะครับ นอกจากกล้วยกาแฟนะครับก็ยังมีระหว่างร่องนะครับเราก็ยังปลูกพืชผักสวนครัวแซมไปด้วยนะครับเห็นว่า แปลงตรงนี้ประมาณสองงานนะครับ เราสามารถที่จะจัดสรรนะครับใช้ประโยชน์ได้ทั้งเต็มพื้นที่เลยนะครับคุ้มนะครับนอกจากกาแฟเป็นหลักนะครับก็ยังมีกล้วยมีพืชผักสวนครัวนะครับระยะห่างก็ประมาณ หกเมตรนะครับหกเมตรปลูกกาแฟตรงกลางนะครับ เพราะกล้วยต้องแตกหน่อนะครับพอตัดตัดเครือกล้วยแล้วนะครับ หน่อใหม่ก็แตกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ เราใส่ปุ๋ยครั้งเดียวนะครับได้ทั้งกล้วยทั้งกาแฟนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นเสาวรสนะครับเสาวรส นะครับ ตอนนี้กาแฟงามมากเลยครับเพื่อนๆโอ้สุดยอดอันนี้อายุประมาณ สองปีนะครับดูที่ฮะสองปีต้นประมาณแค่นี้นะครับกาแฟนี่อายุยืนมากนะครับอายุเป็นร้อยปีเลยนะครับสิบปีแล้วก็ตัดแต่งสาวให้แตกใหม่อ่าตอนนี้เสาวรสนะครับกำลังออกลูกสะพรั่งเลยนะฮะ เสาวรสนี่ไม่ต้องพูดถึงรสชาติอร่อยมากนะครับ อ่าดูนะฮะ เดี๋ยวประมาณอีก อ่าเดือนกว่าๆจะได้ชิมเสาวรสที่โรงคั่วกันนะครับ โอเค ครับอันนี้เป็นกระท่อมน้อยปลายนานะครับ เรามีโฮมสเตย์อยู่สามหลังนะฮะ อ่าที่นี่ก็เป็นลักษณะเหมือนฟาร์มสเตย์นะครับ อ่าด้านหลังกระท่อมเราก็จะปลูกเสาวรสนะครับปลูกกาแฟสลับกับเสาวรส นะฮะ โอเคส่วนด้านนี้เป็นกระท้อนกระท้อนปุยฝ้าย อันนี้ออกปีละครั้งนะครับโหดกมากครับ ใต้ต้นกระท้อนเราก็จะปลูกกาแฟอาราบิก้านะครับ โอเคตรงนี้เป็นเรือนเพาะชำเพาะกล้ากาแฟ เราเพาะประมาณ หลายหมื่นต้นเลยนะครับที่จะส่งลูกไร่ นะครับอีกประมาณสามเดือนก็จะส่งลูกไร่ไปไปปลูกได้และในพื้นที่ของวังน้ำเขียว นะครับ อ่าตอนนี้ได้ฝนนะครับ อ่างามมากนะฮะ เห็นไหมครับ คือกาแฟเนี่ย ไม่ได้ไม่จำเป็นจะต้องปลูก แบบเดี่ยว เราปลูกเชิงผสมได้นะฮะสังเกตว่าระหว่างต้นกระท้อนเราก็สามารถลงกาแฟอาราบิก้าได้อีกนะครับถัดไปก็เป็นแปลงนาข้าว นะครับส่วนด้านโน้นก็จะเป็น coffee shop นะครับเป็นโฮมสเตย์ลูกค้าที่มาพักมาสัมผัสตรงนี้นะครับจะได้ความหลากหลาย นะครับนอกจากได้พักผ่อนแล้วยังได้ความรู้นะฮะ มีเด็กๆรุ่นใหม่หลายๆคนนะครับ ที่สนใจวิถีชีวิตแบบนี้นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราพบกันอีกทีก็สกรูปหน้านะฮะวันนี้นะครับก็ได้พาทุกท่านไป เยี่ยมชมพอสมควรนะครับ ถ้ายังไงนะครับติดคอยติดตามกันนะครับที่ Facebook ของโรงคั่วกาแฟวังน้ำเขียวนะครับ อ่าหรือว่า Instagram ไลน์ นะครับปกรณ์ Coffee Roaster นะครับหรือปกรณ์โรงคั่วกาแฟวังน้ำเขียวนะครับ อ่าถ้าอยากสอบถามข้อมูลเรื่อง เกษตรพอเพียงนะครับเกษตรนวัตกรรมใหม่นะครับ ติดต่อได้นะครับที่เบอร์นะครับศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ห้า สี่ หก หก หนึ่ง เก้าติดต่อผมโดยตรงได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมนะครับ ประกรณ์นะครับ ในฐานะผู้จัดการโรงคั่วกาแฟนะครับหัวหน้ากลุ่มผู้ปลูกกาแฟของอำเภอวังน้ำเขียวนะครับ ก็อยากจะขอบคุณสมาชิกในเครือทั้งหมดนะครับประมาณ สี่ร้อย ไร่ นะครับเกษตรกรนะครับที่ปลูกผักนะครับตั้งแต่ด้านหน้าเลยที่ผมพาไปเยี่ยมชมมานะครับอยู่ในเครือของของเราทั้งหมดนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณน้องนโมนะครับ ช่างภาพนะครับที่ ร่วมงานกับเรามานานมากนะครับ ติดตามหรือว่าติดต่องานได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นะโมทริป เติม s นะฮะ ดอท คอม นะครับ น้องนโมเป็นช่างภาพถือว่า มือโปรเลยนะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับ